สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Daony อีกแล้วนะคะ วันนี้ดาวนะจะมารีวิวผักอบกรอบค่ะ โดยซื้อมานะจะมี 3 ชนิดนะคะ อันแรกเนาะจะเป็นตัวนี้นะคะ สั่งมาจากประเทศจีนนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้นะคะ อันนี้ขนาด 100 กรัมนะคะ 100 กรัมเนาะ 200 อันนี้ 250 กรัมนะคะ ตัวนี้นะ 250 กรัมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรให้เราทานบ้างนะคะ อีกอันนึงจะเป็น Enjoy Life ค่ะ ของจีนเหมือนกัน ผักผลไม้นะคะ อันนี้จะเน้นผลไม้เนาะ อันนี้จะเน้นผลไม้นะคะ ขนาด 250 กรัมเท่ากันค่ะ อันนี้นะ อันนี้ดาวลองชิมไปแล้วนะคะ อันนี้นะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็ 250 กรัมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูที่อันนี้ก่อนนะ อันนี้นะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเทให้ดู อันนี้ทานไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีถุงเก็บอันนี้ให้นะ อันนี้นะคะ อันนี้นะ นี่นะคะ จะประมาณนี้นะ นี่ เห็นไหมคะ อ่ะ จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ดาวลองชิมไปแล้วนะ ส่วนมากดาวเราลองทานไปแล้วกับแฟนนะคะ ส่วนมากจะมีเป็นตัวนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรคะ อันนี้น่าจะเรียกว่าพุทราเนาะ มีพุทรานะคะ แล้วก็มีตัวนี้อ่ะ มันเหลืองเหรอ มันสีเหลืองๆนะคะ มันม่วงนะคะ มีมันม่วง แล้วก็จะมีอะไรไม่รู้ มันจะเป็นเศษแบบเนี้ยค่ะ สีส้มๆเนาะ ไม่รู้อะไร มีกล้วยนะคะ มีกล้วยนะ แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนแตงกวาเนาะ มีเหมือนแตงกวานิดนึง เป็นเศษๆนะคะ มีประมาณนี้ค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรเลยเนาะ แต่ว่าลองชิมนะคะ ไหนลองชิมแตงกวาหน่อย แตงกวามันจะเป็นเศษๆมานะ แตงกวาทานง่ายค่ะ หวานนิดๆนะคะ หวานผลไม้เนาะ อ่ะ ต่อไปเป็นมันฝรั่งนะคะ ทานไหมครับ อะไรนะ อร่อยไหม มันฝรั่ง มันฝรั่งอร่อยค่ะ เหมือนมันฝรั่งทอดกรอบเลยนะคะ เหมือนกันเนาะ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นมันม่วงนะคะ เอ้ย มันเหลืองเนาะ อันนี้กรอบนะคะ ชอบอันนี้นะ อร่อยดี อันนี้จะหวานค่ะ หวานๆกรอบๆ มีความน้ำมันน้ำมันนิดนึงอะ แต่มันเป็นผักอบใช่ไหม แต่มันดูมีความน้ำมันน้ำมันหน่อยนะคะ อ่ะ อันนี้นะ มันม่วงนะคะ มันม่วง
กับน้อง
มันก็อร่อยค่ะ จืดๆเนาะ ไอ้สีเหลืองเนี่ยอร่อย จะออกหวานๆนะคะ อ่ะ แผ่นๆนี้ไม่รู้อะไร น่าจะเป็นแครอทนะ เอาไหมแครอท แครอทก็ อร่อยค่ะ แต่ว่า กินอับๆนิดนึงนะ อ่ะกล้วยต่อไปกล้วยนะคะ
ค่ะช่วย
กล้วยแข็งค่ะ
ใหม่หน่อยได้ไหมคะ
กล้วยแข็งนะ ทานยากนะคะ
โอเคโอเค
กล้วยแข็งทานยากค่ะ แล้วก็มีน่าจะเป็นบีทรูทเนาะ เป็นเขารีวิวกันน่าจะเป็นบีทรูทนะคะ ไอ้สี แดงๆม่วงๆนะ มีนิดเดียวนะคะ นี่มีไม่เยอะ
สีเนี่ยเป็นสีที่ไม่อันตราย เพราะว่ามันสามารถล้างออก
ทานได้อยู่ค่ะ เคี้ยวได้
ดีจังเลย
กรอบๆแล้วมันเป็นกลิ่นฉุนๆนิดนึงนะ กลิ่นฉุนๆนิดนึงนะ หรือว่าอาจจะไม่เคยกินนะคะ อ่ะ พุทรานะ น่าจะพุทราหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะ อันนี้เขาเอาเมล็ดออกแล้วนะคะ ไม่มีเมล็ดนะ อันนี้จะกรอบๆค่ะ หมดแล้ว หมดแล้วนะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะ ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ เป็นอันนี้นะ 250 กรัมนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะ แกะเลย นี่นะคะ อันนี้ได้เยอะนะ 250 กรัมเท่ากันนะ อ่ะ อันนี้จะเน้นสีเหลืองกับสีม่วงนะคะ เน้นมันม่วงเนาะ อันนี้นะ อันนี้น่าจะเน้นมันม่วงนะคะ เนี่ย เน้นมันม่วงนะคะ อ่ะ ให้ดูก่อนนะคะ นี่นะ เป็นประมาณนี้นะคะ จะเน้นมันม่วงกับมันสีเหลืองๆนะคะ มันสีเหลืองกับมันสีม่วงจะเยอะนะ พุทรามีบ้างนิดหน่อยนะคะ ในนี้มีความแปลกใหม่ที่เราเห็นก็คือมีเห็ดค่ะ อันนี้จะมีเห็ดนะ นี่ มีเห็ดมาอันหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแตงกวานิดนึงนะคะ เนี่ย สีเขียวๆ อันนี้อะไรไม่รู้ กีวีเหรอ กีวีเหรอ เป็นแตงกวาหรือกีวี น่าจะกีวีนะคะ สีเขียวๆเนาะ น่าจะกีวีเนาะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ มีพุทราเหมือนเดิม แล้วก็มีเศษบีรูทเหมือนเดิมค่ะ เขาเรียกว่าบีรูทเนาะ น่าจะบีรูทนะคะ อ่ะ นี่ แล้วก็จะมีมันแบบเนี้ยค่ะ มันขาวๆม่วงๆอ่ะ เผือกเหรอ เป็นเผือกเนาะ มีเผือกมาด้วยนะคะ นิดนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มที่เห็ดก่อนเลย เห็ดนะคะ มันเหลือมีชิ้นเดียวนะ มีมาชิ้นเดียวนะ
ขอลาไปก่อนนะ
เราเป็นคนไม่กินผักนะคะ
อย่าลืมกด subscribe
กดแชร์
กดแล้วกด subscribe ค่ะ เอาง่าย
กินได้อยู่นะคะ
กดติดตามให้ด้วยนะคะ
สำหรับคนไม่กินเห็ดนะกินได้อยู่นะแต่ว่า
ไหนของมือ
ส่วนตัวเราไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบเห็ดอยู่แล้ว
ไปล้างมือเร็ว
แต่ทานได้อยู่นะคะ เห็ดมีให้2อันค่ะ เห็ดมีมาให้2อันนะคะ อ่ะ กีวีนะคะ
ทำไมอ่ะไม่มาเที่ยวกัน
กีวี
กินไม่ได้ครับเพราะมันหมดอายุ
อร่อยค่ะเคี้ยวง่ายเนาะ แครอทนะคะ
ครับ
แครอทนะ
เนี่ยตรงนี้
แครอทนุ่มค่ะ มันเป็นผักอบกรอบเหรอแต่ทำไมความรู้สึกมันเหมือนผักทอดกรอบเลยอะ
ก้นหมด อะไรเนี่ย
ความรู้สึกมันเหมือนผักทอดกรอบนะมันมีน้ำมันอะ
เจ็บ
รู้สึกเหมือนมันมีน้ำมันอันนี้เป็นเผือกนะคะ
กินกินเต็ม
เป็นเผือกเนาะ
ร่างกายต้องการน้ำตาลเติมของหวานสักหน่อย
เผือกก็รสชาติเผือกแล้วค่ะอร่อย
อะไรแม่จะกินไอติม
เอากล้วยนะคะ
หนูเห็นบอกว่าแม่ลดความอ้วนอยู่ไม่ใช่หรอคะ
กล้วยนะ
แม่จะกินอย่ามายุ่ง
ไม่ฟังหนูใช่ไหม
กล้วยถุงนี้อ่ะ
ปล่อยให้อ้วนไปเลย
กล้วยถุงนี้นะจะออกหวานๆนะคะ
กินไปเลย
ถ้ากินไอติมแท่งนี้ไปก็ต้องออกไปวิ่งหลายรอบด้วย
หวานๆของกล้วยเนาะ
คงจะเหนื่อย
พุทรานะคะ
แต่ถ้าไม่กิน ก็หิว
แม่หิวก็ไปซื้อแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่องุ่นที่แม่ชอบดิคะฝากไอติมไว้ให้หนู
มีเหตุผลมีเหตุผล
แม่ออกไปซื้อเลยครับตอนนี้เป็นหน้าฝน
พุทราจะออกรสชาติ ออกกลิ่นพุทรานะแล้วก็
จริงด้วยแฮะแม่ไปก่อนนะ
รสชาติพุทราเป็นพุทราแบบแห้ง
ครับเดี๋ยวหนูไปทิ้งให้
นะคะ
โอเคโอเค ที่น้องตินพูดก็มีเหตุผล
รสชาติจะเป็นพุทราแบบแห้งนะคะ
พูดจะกินของ
อ่ะ บีรูทเนาะ
เองดูก็กินไม่ของเอง ก็กินของเองไหม
ไม่ได้เฉยๆบีรูทเฉยๆค่ะไม่มีรสชาติเนาะ เฉยๆนะ เอาอะไรดีอ่ะ
อ้าว
อ่ะ
แล้วเด็กประถมเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
มันสีเหลืองนะคะ
ใครที่ใช้มือถือแล้วแท็บเล็ต กดติดตามที่ปุ่มนี้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ตรงนี้เลยนะคะกดเลยกดเลยพี่พี่อยากดูค่ะพี่พี่
มันสีเหลืองก็ อร่อยค่ะ แต่มันสีเหลืองห่อนี้นะ
เนี่ย
อันนี้จะจืดหน่อยนะคะ เราว่ามันสีเหลืองห่อนี้หวานกว่า นะคะ
วันนี้ตื่นก่อนพี่แต้มไปล้างหน้าแปรงฟันดีกว่า
อ่ะ มันม่วงนะคะ
ขี้ใครจริงๆแปรงฟันดีกว่า
อันนี้จะแข็งกว่ามันเหลืองนิดนึงนะ
บ้านต้องใช้ยาสีฟันผลไม้ โอสตรอเบอรี่
มันม่วงก็ยังจืดอยู่ค่ะ
เกลี้ยงและหอมสดชื่
หมดแล้ว
น เฮ้ย ฟันหายไปไหน
หมดแล้วนะคะ
นะอ๋อ
ไม่มีอะไรแล้วนะหมดละ
เราเพิ่งไปถอนมา
น่าจะมีแค่นี้นะคะ
เป็นเด็กอนุบาลจะต้องฟังเหรอแบบนี้แหละเป็นเรื่องธรรมดา
มันม่วงจืดๆเนาะ มัน ห่อนี้นะคะ แบรนด์นี้จะจืดหน่อยนะ จะจืดแบบอาจจะหวาน อาจจะเป็นแบบ รสชาติผลไม้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ มันไม่ได้หวานนะ
เด็กหายไปไหน แอบอยู่แถวนี้แกล้ง
อ่ะ ต่อไปห่อสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นผลไม้เนาะ
ปิดท้ายกัน
จะรวมผลไม้นะคะ มากกว่า มันน่าจะไม่ค่อยมีผักนะ อาจจะมีแตงกวา มีแครอทนะคะ
เฮ้ย กิน
เดี๋ยวแม่แกะให้ อ่ะ เดี๋ยวแกะนะคะ นี่มาลองชิมตัวนี้อันใหม่ ลองชิมมันใหม่ดู
กิน
โอ้ อันนี้เป็นชิ้นนะคะ อันนี้เป็นชิ้นเหมือนกันเลยอ่ะ เหมือนกันนะคะ แต่ว่า เหมือนกันเลย แต่ว่าอันนี้เป็นชิ้นกว่านะ อันนี้ไม่ค่อยแตกนะคะ ยี่ห้อนี้ไม่ค่อยแตกนะ เป็นชิ้นดีนะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูก่อน เพื่อนๆดูก่อน นี่นะคะ นี่มันไม่แตก มันเป็นแบบชิ้นใหญ่
แต่ครับ
ชิ้นใหญ่ให้ดูแครอทก่อน
ผม
อ่ะ อันนี้แครอทนะคะ เดี๋ยวให้น้องภูผาชิม อ่ะ รสชาติเป็นไงคะ อันนี้ชิ้นใหญ่นะ ไม่แตกนะคะ มีแบบ ยังไม่แน่ใจอยู่นะว่ามันคือแตงกวาหรือว่าเป็นกีวีนะคะ
ใช่นี่กระเป๋าไม่เห็นเลย
อ่ะ เริ่มที่พุทราก่อนแล้วกัน อ่ะ ห่อนี้นะ
ไม่เห็นเลย
ห่อนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแต่ละห่อจะชอบ ดาวจะชอบอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูพุทราก่อน
This is the way we put on our t-shirt, put on our t-shirt, put on our t-shirt. This is the way we put on our t-shirt. We get dressed every day. This is the way we
พุทราหวานค่ะ แล้วก็ รสชาติกลิ่นเป็นแบบรสแบบ ออกกลิ่นพุทราแห้งเลยนะ
way we put on our pants. We get
มันม่วงค่ะ มันม่วงนะ
This is the way we button our shirt, button our shirt, button our shirt. This is the
มันม่วงก็อร่อยค่ะ
button our shirt. We get dressed
จืดนะ มันจืดๆแล้วมีรสชาติอยู่ มันเหลืองนะคะ แต่เราจะหาทานชิ้นเล็กๆนะ ทานไปเถอะมาเริ่มอิ่มแล้วนะคะ อ่ะ เอาเป็นชิ้นนี้นะ
Put on our socks. This is the way we put on our socks. We get dressed every day.
เฮ้
This is the way we tie our shoes, tie our shoes, tie our shoes. This is the way we tie our shoes.
ได้อยู่ นะคะ
We get dressed every day.
อันนี้นะคะไม่แน่ใจว่ากีวีหรือแตงกวานะ ลองกินดูนะคะ แต่ถุงอื่นมันออกเหมือนกีวีนะ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
Zip up our jacket. This is the way we zip up our jacket. We get dressed every day.
อันนี้ไม่อร่อยเลย ถุงนี้นะคะแบรนด์นี้อันนี้ไม่อร่อย เป็นแบบแข็งๆอ่ะ แล้วก็อับ
พี่ไก่ที่สั่งไว้อ่ะ อ่ะ สี่นะ มีแต่สับ
พี่จ๋า
อันนี้ไม่อร่อย คิดว่าคงไม่ใช่กีวีนะคะ น่าจะเป็นแตงกวาญี่ปุ่น แตงกวา ในรูปนะคะ ในรูปจะมีเป็นแตงกวา แครอท มีกีวี มีกีวีเขียวด้วยนะ มีสับปะรด ในรูปนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง อันเมื่อกี้น่าจะเป็นแตงกวาญี่ปุ่น มันเหมือนกันเลยนะ มันเหมือนกันเลยอ่ะ น่าจะเป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ กีวีน่าจะไม่มี อ่ะ ลองอันนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะกีวีจะมีไหมนะ
Eating sugar, telling lies.
คล้ายๆกันเลยค่ะ คิดว่าเป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะ นะคะ อ่ะ เอาไปกล้วยนะคะ เอาชิ้นเล็กๆหน่อย ต่อไปเป็นกล้วยนะ หวานตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ หวานตั้งแต่ครั้งแรกที่กินเลยนะ อันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะ
ปาปา
มันฝรั่งก็จืดๆเหมือนมันฝรั่งอะ จืดๆนะคะ อันนี้มีบีทรูทมาให้นะคะ แต่ว่าก็เป็นบีทรูทแบบแครอทนะ จะเอาเป็นเศษๆหน่อยนะคะ อ่ะ บีทรูทนี่ใหญ่สุดแล้วนะ แข็ง บีทรูทนี่จะแข็งๆ คิดว่ามันน่าจะแข็งตรงปลายๆตรงนี้นะคะ แข็งนิดนึง เหลืออะไรอ่ะ สุดท้ายนะคะ ตรงนี้มีกระเจี๊ยบมาให้ กระเจี๊ยบหวานนะ กระเจี๊ยบใช่ไหม เขาเรียกว่ากระเจี๊ยบเนาะ อ่ะ มีอันเดียวนะคะ มีมาชิ้นเดียว สามถุงนี้ไม่มีกระเจี๊ยบเลยนะ ไอ้สองถุงเมื่อกี้ไม่มีกระเจี๊ยบนะคะ มีถุงนี้ถุงเดียวนะ อ่ะ ลองกินดู ไม่เคยกินผักนะคะ ไม่เคยกินกระเจี๊ยบเลย
ไหนเนี่ย
มันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลย ไม่เคยกินกระเจี๊ยบเลย กรอบนะ อร่อย กรอบนะคะ แต่มันยังมีเป็นแบบ แต่เราไม่ชอบกระเจี๊ยบนะ คนอื่นอาจจะชอบกินกระเจี๊ยบนะคะ แต่เราไม่ชอบกินกระเจี๊ยบนะ
กินที่บ้าน จะได้เนี่ย
อ่ะ ใส่แก้วนะ ขออนุญาตทานแค่นี้นะคะ ไปต่อไม่ได้จริงๆ คนไม่ชอบทานกระเจี๊ยบนะคะ
ไม่ได้ทานตอนตาย
ขอทำน้ำนิดนึงนะคะ ไม่ชอบกระเจี๊ยบนะ มาสรุปกันนะคะว่า ผักอบกรอบเนี่ยนะคะ อันไหนมีมากที่สุด อันไหนแบบเหมาะที่จะซื้อนะคะ อันนี้นะ ดาวว่าอันนี้น่าจะคุ้มกว่า อันนี้มันได้ผักชิ้นใหญ่นะคะ มีกระเจี๊ยบมาด้วยหนึ่งอัน ได้ผักชิ้นใหญ่นะคะ มีเกือบทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนห่ออันอื่นเลยนะ อันนี้มีเกือบทุกอย่างเลย ห่อชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่เต็มคำ อันนี้ สำหรับห่อนี้เนาะ เอาห่อนี้ ห่อนี้ชอบมากที่สุดคือกล้วยค่ะ ชอบกล้วยนะ มันหวานๆนะคะ อันนี้ก็ดีค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีเศษนิดนึงเนาะ อันนี้อร่อย อันนี้กล้วยอร่อยเหมือนกันค่ะ กล้วยกับพุทราจะอร่อยนะอันเนี้ยนะ นี่นะคะ อันนี้สุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นเศษหน่อยนะ อันนี้จะมีเศษเยอะนะคะ สองอันนี้จะมีเศษเยอะหน่อยนะ แต่ว่าอันนี้ก็มีเศษเยอะเหมือนกัน ชิ้นก็ชิ้นเล็กๆ ไม่ชิ้นใหญ่นะคะ อันนี้จะได้เยอะพุทรานะ พุทราจะเยอะมาก ไม่มีกระเจี๊ยบนะคะ สองห่อนี้ไม่มีกระเจี๊ยบนะ